สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก่อนที่เราจะมารับชมในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ ขอขอบคุณ พี่ต๋องร้อยเอ็ด นะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับสนใจในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ติดต่อได้ที่พี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด ห้า แปด หก นะครับพี่ต๋องก็มี วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโททุกรุ่นนะครับสนใจก็ติดต่อที่พี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับ ในคลิปนี้นะครับขอนำคุณผู้ชมมา รู้จักกับสายรัดข้อมือขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสำหรับสายรัดข้อมือนี้ก็จะมี สามสีนะครับมีสีเงิน สีทองและก็สีดำ นะครับก็จะมีหมายเลขกำกับ ทุกเส้นนะครับ ก็เป็น สายรัดข้อมือ ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับก็จะรัน หมายเลข ทุกอันนะครับเป็นสายรัดข้อมือ ที่องค์หลวงปู่เมตตาธิษฐานจิตและก็ปลุกเสกให้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่นำมาให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ ของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกที่ธรรมอุทยาน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสายรัดข้อมือของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ หนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ นะครับมีสาม สีนะครับก็จะเป็นสีเงิน สีทองและก็สีดำ ในสายรัดข้อมือแต่ละอันก็จะมี หมายเลขกำกับทุกอันนะครับนี่ก็เป็น วัตถุมงคลที่นำมาแนะนำในคลิปนี้ครับ